นี่นะครับสถานีชุมทางบางซื่อหรือถ้าเมื่อก่อนนะครับเป็นสถานีของรถไฟสายใต้ก็คือสถานีบางซื่อ2นะครับ รับเฉพาะรถไฟสายใต้ส่วนถ้าบางซื่อ1นะครับสายเหนือกับสายอีสานจะอยู่ทางนู้น แต่ตอนนี้นะครับรวมกันหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือห้องรับรองผู้โดยสารชั้นหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไกลจะไปอยู่ทางนี้หมดแล้วนะครับทุกคน อันนี้คือสถานีใหม่คือสถานี กลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับแต่ป้ายมันจะเป็นกลางบางซื่อ ซึ่งตอนนี้ในชุมทางบางซื่อนะครับก็มีรถจักรมา เป็นรถสินค้านะครับ นี่ อันสตอม 4408 นะครับเครื่องเดิม ลากตู้คอนเทนเนอร์มา2ตู้นะครับ เดี๋ยวคอยขบวนรถสินค้าออกนะครับ นี่ธงเขียวแล้ว เขากลัว ประชาชนข้ามนะครับ ออกแล้วนะครับ ใช้แคป2ทำการ วันนี้ก็ขอจบกันเท่านี้นะครับบรรยากาศสถานีชุมทางบางซื่อในอดีตชุมทางบางซื่อ2นะครับ และปัจจุบันเป็นชุมทางบางซื่อแล้วก็สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ